อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ อยู่กับผมทางช่อง YouTube Inter ดัมซิ่งอะไรของเสี่ยบอยเนี่ยครับ มาลื้ออะไรรถผมเนี่ยกระจัดกระจายเลยครับเนี่ยฮะ
โอ้ขับยังไงขับไปซ่อมเลย
โอ้ย ให้ขับรถวันเดียวรื้อหมดเลย เขามาลื้ออะไรของผมเนี่ยเสี่ยบอย
โอ้
ผมให้มาขับรถไม่ได้ให้มาลื้อรถ โอ้เขาทำอะไรนี่โอ้โหดูครับ ลื้อออกมาหมดเลย
ขับวันเดียวเส้นเครื่องขาดเลยอ่ะ
อู้เสี่ยบอยแรงจริงนะนี่ขับวันเดียวแท่นเครื่องหายหมด ลูกยางแท่นเครื่องไม่มีเลย โอ้ เสี่ยบอยบรรลัยยนต์
สรุปแล้วอ่ะให้ผมมาขับรถเลยผมมาซ่อมรถครับ
โอ้โหคุณมาลื้อรถผมทำไมเนี่ย
ดูมือเนี่ยวันไหนมีวันไหนบ้างที่มือผมไม่เปื้อนเนี่ยผมถามเลย
เสี่ยบอย คุณทำอะไรวันนี้
พี่วันนี้ฝนตกวิ่งงานไม่ได้นะพี่ช่วยผมทำรถนะ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว มีวันไหนบ้างที่ไม่ได้เปื้อนเนี่ย
นะ แน่คุยแต่กับสาว
คุยกับสาวเนาะ
เสี่ยบอยร้อยเมีย
เย้
ไอ้นั่นก็ล้อหาย
ไอ้นั่นก็เมื่อวานก็ ล้อหาย
ไอ้นั่นก็ล้อหายไอ้นี่ก็ กระจัดกระจายอะไรของคุณเนี่ยคุณจะลื้อเฮียผมอีกไหมเนี่ยวันเนี้ย
เนี้ยไม่ลื้อหรอกครับเนื้ออะ
โอ้
เนี้ยเอาไว้ให้จันสน
<laughs> เฮียอาจารย์สนโอ้
มันนั่นถ้ามันไม่มีเหล็กทำข้างล่างมันเครื่องมันหล่นลงล่างเลย
แปลงมันออกมันขาดจากกันแล้วบ่
ก็ขาดจากกันแล้วเจ้าเด็กจะเพิ่มลูกยางก่อนอ่ะ จะว่าลูกยางในเครื่อง
โอ้ เสี่ยบอย จัดซะแท่นเครื่องขาดน็อตไอ้ลูกยางแท่นเครื่อง อันนี้อะไรนี่ ถอดให้ยังนี่
ก็ไปพัดลมไง
ไปซื้อพัดลมใหม่บ่
ซื้อไม่ต้องแตกเนาะ
อ๋อ
จะบังล่มอ่ะง้อมันไข่เคาะไหมอ่ะบังล่มอ่ะ
พังหมด
ขับดีๆทำข้อสอบดีๆเลย
เสี่ยบอยบรรลัยยนต์
เป็นกับเซแบงค์นี่แหละขับรถไม่เช็ครถไม่ดูแลรักษาเลยอ่ะ
เขาเรียกมาครับไม่เรียกมาซ่อม
โอ้โห ขับมันมีเหล็กขับข้างล่างอ่ะตัวล็อกข้างล่างอ่ะเครื่องมันเหี่ยลงล่างเลยเหรอ
สายพานก็บ่เปลี่ยนใหม่รถสายพานน่ะ
เฮ้ยสายพานจะใส่ในโยกมันตั้งขา
โอ้เสียมันขาดอยู่ยัง จังสิเปลี่ยน
ข่อยบอกว่า อะไรพอเปลี่ยนก็เปลี่ยนโรเตอร์ตาเลยเอาไว้เลยก็เลยว่าสิ
เปลี่ยนคันใหม่เลย
โอ้โหพี่ อ่ะเล่นผมชุดใหญ่เลยเหรอ
<laughs>
พี่ถอดออกมาหมดอย่างนี้เล่นผมชุดใหญ่เลยเหรอ
งานการไม่ทำ
งานการไปทำรำอย่างเดียว
รื้อรถอย่างเดียว เครื่องซี่สูบ
ที่สูบ175มั้งเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่
JO 5C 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 175เหรอ
ก็175เลย
สี่สูบ Direct Injection นี่ <laughs> บ่แมนบ่แมนบ่ซื้อ
เครื่องมันประมาณ145
ผมว่าประมาณ145นั่นนี่5 5C
แต่คันนั้น175คันขาว
อันนี้มันมีเทอร์โบไหมเนี่ย
เครื่องไม่มีเทอร์โบ
เครื่องดิบ
แต่คนน่ะมีเทอร์โบ
นี่คนมีเทอร์โบ เอาซะลูกยางแท่นเครื่องขาดเลย
พอน้องสาวเนี่ยเจ้า พอน้องสาวเนี่ย
<laughs> เอ้าทำไมกองมันอยู่ฝั่งนี้วะ
ครับอยู่ฝั่งนี้แล้วเนาะ ปกติให้เทคกองมันต้องอยู่ฝั่งโน้นอ่ะ
เออ กองมันอยู่ฝั่งซ้าย
เครื่อง มันอยู่กองอยู่ฝั่งโน้น
แล้วทำไมอันนี้กองมันอยู่ฝั่งซ้าย
เอาก็ ไอ้นี่มันอยู่ฝั่งซ้ายมันติด ไอ้นี่มันอยู่ฝั่งไอ้นี่มันอยู่ฝั่งซ้าย
หมุนเคียงกลับหัวบ่ได้ดิ
ได้กลับไปพุ่นเลย
<laughs> กลับไปซื้อคันใหม่ <laughs> เสี่ยบอย เสี่ยบอยบรรลัยยนต์
มีมือใด ที่จะเฮ็ดให้ข่อยบ่เปื้อนจักมือเนี่ยเนาะ
บ่มี
ตายละเสียแบงโดนเสียแบงต้มแล้วครับต้มให้มาซ่อมรถนะครับ
<laughs>
แล่นบ่ได้เลยเจ้
มันเละ
เละแฮง เละเป็นหยังเขาแล่นได้เด้อล่ะ
มันมีผู้หลังรอดนะ
เขาก็ให้ผมเขาล้างล้อเลยเนาะ
<laughs> เมตายเหรอ
ให้มันล้างให้มันฉีดจังนั้นได้ ยังมัน นี่รถแบบ เฮ้ยแต่ว่าซุ้มนั่นนี่เราล้างอ่ะ
ชุมใด
เนี่ยซุ้มสีเขียวนี่
เขาบ่ได้ล้างให้เด้
เอามันมึงวันก้อนเสียเขียวเหรอล่ะ
นอกจากแจ้งเขานะเขาจังสิล้าง
มันวะ ซุ้มสีเขียวล้างเลยซุ้มมันเสือสีน้ำฟ้าไปเก็บขี้ดินน้ำข้างทาง
มันเข้าไปเลิกเด้มันติดล้อเต็มเลยเด้ บ่แม่นว่าเอาอยู่ปากทางก็ยังเขาเอาเด้เข้าไปข้างในอยู่ในบาดนี่
ก็นั่นแหละเข้าไปข้างในนั่นแหละไม่ได้เป็นอย่าง
<laughs> ขีดฉะนั้นเลยแหละติดซอกกลางอ่ะ
ผมบอกเป็นหยัง
ซอกคูอ่ะ
เขาบอกท่านตัวเขาจะได้นอนถามมันโดนเนี่ย
นี่อ่ะเสี่ยบอย เสี่ยบอยร้อยวิชาเห็นรถไปมื้อนี้เห็นรถไป
รถไฟเรียบร้อยแล้วเช็คเรียบร้อยแล้วภายในมันมีขี้ดินรถไฟ เรียบร้อยแล้ว
ดูสภาพเสี่ยบอย <laughs> สภาพมอมแมมเหลือเกิน
เฮ็ดบาปปล่อยพูด มีมือไหนเบิ่งไหนมือเนี่ย ผมอดสาว่าหนีการซ่อมรถมาอยู่กรุงเทพแล้วยังได้ซ่อมรถที่กรุงเทพอีก
หนีเสือเจอจระเข้
โอ้ รถข่อยสายฟงสายไฟย่อยก็เก็บมัดหัดหมดแล้ว ขนาด
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วบ่ไม่เห็นว่าตรงเตงลงลงตรงเลงหรอก
ถ้าข่อยไม่เห็นรถคันอื่นอีก
ข่อยไม่เห็นรถคันนี้ มาเสาข่อยเห็นแล้วก็แกก็แก๊กอยู่น่ะ
เออ
นี่มาเห็นคันนี้
เออ
จานว่าพี่ ทำรถให้ผมหน่อย
เออ
รถมัน แท่นเครื่องมันขาดพี่ ข่อยมาเบิ่งแม่งขาดจนลงไปจนเครื่องมันลงไปใต้คันซี่เนาะ
แล้วกองคือหัวแล้วกองคือเถื่องนี่นั่นเป็นหยังกอง
กองมันก็ดึงข่อยว่ามันดึงว่ะ
มันดึงหักเลย
เออมันดึงหักลงเลย
บอกคือเห็นได้ถอดกองดิหรือคือนั่นได้เรื่องมา
บ่ข่อยละข่อยเห็นข่อยก็เลยลื้อเลย
อ๋อ
ข่อยละลื้อ
ได้หมางชุดใหญ่เลย
มาขึ้นใหญ่เลยข่อยจัดการเรียบร้อยเลย คือว่าเปื้อนเห็นเปื้อนเทื่อเดียวนะว่าเปื้อนหลายเทื่อนะ
เสื้ออยู่เดียวเปื้อนทีเดียว
เหลือสายอีก
<laughs> ว่ามือคิดว่ามือนี่ดิปืนทีเดียวดิ
ก็ยังมัดดัง
เสี่ยบอยเจอสาวนั่นนี่โอ้ยเสี่ยบอยเจอสาวนั่นสาว เขมรนั่นนี่เสี่ยบอย ซอยเสี่ยบอยเจอสาวเขมรเลย
เขมรกัมพูชาดิ
เอ้ยจะไปตลาดเว้ย <laughs> จะถามไปดิ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับ
จะไปยังอ่ะ
ไปหาสาว
ตลาดเนี่ย
<laughs> เออ
ตลาดนี้หรือตลาดคุณ
ตลาดนี่ร้านนี่
หรือว่าจะไปคุณสับ ก็ไปดิ